กินกระปุกพี่น้องเอ้ยลูกส่งไเอามือยิบเอาลูกมือยิบเอาแ่บบ่ใส่หน้ามาเคยแไ่เด้หน้มามันกระพ็ิบเติบไปใส่ไป Helok, ya, Heiman, Ayah, angin, ni helok ni helmet cipet. Ai mana ni mah? โซนสีปลาบอกอ่นี่ได้บองนะอันเดียวแล้วอ้บออบอไปอ่ะยังไปอ่ะโอ้ยยังไปกินอะไรอยู่งถ้วยไปน้ำ่ะอันเดียวพ่อปลาดุกสด หมดไปถ่ายซะดอกพี่นอ้องเอ้ยถ่ายแต่ลูกเจ้าของนี่แหละนั่งกินยี่เสลูกกินยี่สะอาดบ่กินยี่เสพูดไปกินยี่สะอาดปะแน,ะน่บองเฮพร,ระหนังหันหลัง,ลงมาฮะเมย์ไปนุ่มอย่ามาใกล้คอยออไปสบายดีมาลุงแห้ว กินแล้วกกินจังแบบนะนวางลงนะกระจอกนะวางลงไว้ปูว่าวงใสๆกระกใสๆปอนุมกับผนังยิมยิ้มเปื่อยๆแ็บบะลูก sốt kiến, rồi kiến chạy chưa chạy chưa chạy chưa chạy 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 đi, đi chạy mình hết thôi sao mẹ, mình hết còi palung, palung mình tiệt còi, đồ đê, gì nôm gì kinh lắm, đi đi ăn trái ban, tựa bố bố bên cạnh nó này, nhắm ôm chín มักมักข้าวปุ่นนี่ว่าลุงเลยไปใช้อีกโลร้อยบีบน้ำให้น้องเลยร้อยเดี๋ยวไว้ลูกน้อง,ง,งโอ้ยลูกกับขี้ขาดพีใส่กับไรไว้น้องเพลนแท้งนะคะ เอาจอกแก้วไว้ลูกเอาจอกย่างน้องอ,อีน,น้องบิง้งม,ม,มากินมากินอิอ่มแล้วนี่ฮะฮะยาละบอฮะมากินมากิน

ลอยมาไล่งัวให้แม่นะ้อยอบมไปเดี๋ยวกลาบมกแล้วลาแล,าล้วมัน,นไรสซวนเลยก้อนมากินร้อยแล้วๆเหยียบร้อย้อยอและอาตูเมียนนี่เนาะโอ้โอยใส่ในลูกลา ไปอะไรอะป้าตูมีนี่นะน้องเยเอ้ยดูเกิดเอื่อนะุเก่งมามามาคักินมาคัมนักหนังลงอันป็นหนังลงหนังลงงอไปกินของมันนะน้อง Con một cái này Thứ mày sẽ Nhắc cái này luôn Phết bò อิ่มมะอิอมอ่มมะอิ่มจ้ะโอ้จ้อบบอย่าหือพุงคืนเอาอะไรเนียเอาคือกันนย่าขเบีจยม,มาขอบใจคอยขอ,คขอบใจแม่แขอบใจแม่ก่อน

ทีไปทีมาไม่ขาดป้องเชื่อเชื่วชื่วชื่วช่อช่อแข่งไก่ได้มาแข่งนิดหน่อยไก่เออพังพังสีซ้อนเด้อบอกตำรังแม่เด้อแม่แม่รอแม่หน่อยเพราะมินบ่ามินดูมินบ่า สอนมือจ <morning> hey. ับนะว่าเป็นบล็เทนเทนเทนเถนเถนว่าทำไมลูกเถ่นไอ้เถ่นเกเรน้าเกเรน้ำเกเรมินเพราะเพราะยังเพราะชิ้นดูมันหืนพี่น้องปองปาย หึ้นบอกขึ้นบอกกับแม่นะอย่าขึ้นอย่าซ่ากับแม่อย่าซ่ากับแม่แม่บอกว่าอย่าซ่าเ้ย